สามหมื่นสามพัน คนพยายามฆ่าตัวตายทุกปีในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แปดเปอร์เซ็นต์ มีความคิดเกี่ยวกับฆ่าตัวตายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีคนน้อยมากเลยหลายคนคิดกับคิดเกี่ยวกับฆ่าตัวตาย แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณประมาณ ห้าแสนบาทคิดว่ามากกว่า ห้าแสน คน มีความคิดเกี่ยวกับฆ่าตัวตาย มันแย่มากนะ สวัสดีครับทุกคนผมฝรั่งเจเจนะครับและวันนี้ผมอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรามีปัญหาที่ ที่แย่มากนะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หลายคนพยายามฆ่าตัวตายหรือมีความคิดเกี่ยวกับฆ่าตัวตาย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมออกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยสบายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ตั้งแต่ผมโตผมคิดว่าผมไม่อยากอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว และประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ผมออกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผมย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผมมีความรู้สึกเหมือนผมอยู่ในคุกนะครับ และหลายคนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คิดคิดเหมือนกันนะครับ อยู่ในคุก ทุกครั้งตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศไทย และผมคุยกับคนไทย และผมบอกเขาว่าผมเป็นคนสวิสผมมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนทุกคนไทย คิดว่าอ้ามันสวยมากเลยมันดีมากอ๋อคุณโชคดีมาก แต่จริงๆแล้วมันมันไม่เหมือนที่ คุณคิด วันนี้ผมอยากอธิบายนิดหน่อย ทำไมเรามีปัญหาขนาดนี้ เพราะว่าถ้าคุณเปรียบเทียบ ที่ประเทศไทยไม่มีปัญหาขนาดนี้นะครับ และผมสังเกตว่าหลายประเทศที่ รวยหรือหลายประเทศที่มีแบบ ทุกคนมีบ้านทุกคนมีเงินทุกคนมีงาน มีปัญหากับ ความฆ่าตัวตายประเทศญี่ปุ่นประเทศนิวซีแลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่มีเงินเยอะและ มีคนที่มีเงินด้วยมีปัญหาแบบนี้นะครับ อันนี้แสดงว่าเงินมันไม่ได้ทำให้มีความสุขนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรามีปัญหา ทุกคนแค่คิดเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับ ของตัวเองโอเคอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากให้อธิบายในในภาษาไทยนะแต่ผมพยายามก่อนผมย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทย ผมอยู่ที่นี่ยี่สิบ สี่ปีแล้วผมอยู่ยี่สิบสี่ปีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผมโตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และ สี่ปีสุดท้ายผมผมอยู่ที่นี่ผมไม่เคยสบายนะผมก็รู้สึกแบบหดหู่นะครับเพราะว่า ผมรู้สึกเหมือนผมอยู่ในคุกปัญหาที่หนึ่งที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือหลายคนเห็นแก่ตัวมากนะครับเห็นแก่ตัวมากไม่สนใจเกี่ยวกับคนอื่นแค่คิดคิดเกี่ยวกับตัวเองและเกี่ยวกับชีวิตเองไม่ใช่คิดเกี่ยวกับ คนอื่นผมก็คิดว่าความดันในสังคมมันใหญ่มากถ้าคุณไปโรงเรียนและคุณไม่ดีที่โรงเรียน และคุณไม่ได้งานที่ที่ดี และคุณน่าจะแค่เป็นแบบคนที่ มีงานที่ไม่ได้เงินเพียงพอ คุณคุณไม่ได้อยู่ในสังคมนะครับและถ้าคุณไม่มีงานที่ดีคุณไม่ได้เงินเพียงพอเพราะว่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทุกอย่างแพงมากและถ้าคุณไม่มีเงินเพียงพอคุณไม่สามารถไปข้างนอกกับเพื่อนหรือคุณอาจจะก็ ไม่สามารถจะได้เพื่อนเพราะว่าทุกคนอื่น มีเงินและไปข้างนอกและทำสิ่งที่แพงมากน่าจะไปกินข้าวหรือไป โรงภาพยนตร์หรือ แค่ทำอะไรที่คุณที่มันมันใช้เงิน และ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทุกอย่างแพงมาก และถ้าคุณไม่มีเงินหรือถ้าคุณไม่มีงานที่ดี คุณไม่สามารถ อยู่ใน สังคมนะครับ และมันก็ทำให้คุณรู้สึกเหงานะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับผมผมเองผมเคยมีงานที่ดีนะครับก่อนผมย้ายไปอยู่ที่ประเทศ ไทยและผมก็มีเพื่อนดีๆนะครับแต่ผมเห็นหลายคนอื่นมีปัญหาแบบนี้และผมรู้สึกเศร้ากับคนนั้นนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนไม่สามารถอยู่ในสังคมนะครับเพราะว่าไม่มีงานที่ดีหรือไม่มี ไม่ได้จบ มหาวิทยาลัยหรือ อะไรแบบนั้นนะครับและที่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันมันธรรมดาที่ทุกคน อยู่คนเดียวแบบมีมี ห้องเองนะครับหรือมี มีคอนโดมิเนียมเองและแค่อยู่คนเดียวมันก็ธรรมดาถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานหรือถ้าคุณยังไม่มีแฟน ปกติ คุณอยู่คนเดียว และถ้าคุณ ไม่สามารถ ใช้เงินเพื่อจะไปข้างนอกกับคนอื่นคุณคุณจะเหงานะและผมก็คิดว่านี่เป็นเหตุผล ที่สูงมากที่หลายคนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีความคิดเกี่ยวกับฆ่าตัวตายเพราะว่า ถ้าคุณไม่มีเงินและถ้าคุณไม่สามารถไปข้างนอกกับเพื่อนหรือคนอื่นคุณคิดว่าผมไม่มีค่าผมไม่สามารถอยู่ในสังคม และมันทำให้หดหู่โอเคและตัวนี้สิ่งที่ผมเอง ไม่ชอบที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือ ผมเคยมีฝันในชีวิตของผมผมตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดปีผม คิดเกี่ยวกับผมอยากเปิดช่อง YouTube และผมอยากถ่ายวิดีโอและผมอยากทำธุรกิจกับ เอ่อกับเอ่อถ่ายการถ่ายวิดีโอนะครับ และทุกครั้งที่ผมคุยเกี่ยวกับฝันของผมคนอื่นคิดฮะ คุณเป็นคนแปลกทำไมคุณอยากทำอะไรที่แบบเอ่อ ที่ที่แปลกๆหรือทำอะไรที่ไม่ธรรมดาในสังคมนะครับ และถ้ามันเป็นแบบนี้คุณคิด ฮะ ผมผม รู้สึกไม่ดีถ้าผมไปข้างนอกและถ่ายวิดีโอหรือทำอะไรแบบนั้น และมันมันมันแปลกมากนะทุกครั้งที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทุกครั้งเมื่อผมไปข้างนอกและถ่ายวิดีโอ คนอื่น มองผมและคิดว่าเขาทำอะไรเขาเขาเป็นคนแปลกนะเขาถ่ายวิดีโอมันมันไม่ธรรมดานะทำไมเขาไม่ไปทำงานธรรมดาทำไมไม่เขาไม่ไป เอ่อทำงานเหมือน ทุกคนอื่น และอันนี้มันทำให้ผม รู้สึกแย่ลงนะครับและตอนที่ผมย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทย ผมรู้สึกฟรีนะครับผมรู้สึกฟรีจริงๆนะผมไปข้างนอกผมถ่ายวิดีโอและที่ประเทศไทยทุกครั้งผมไปข้างนอกหรือถ่ายวิดีโอหรือผมถามเพื่อนเฮ้ย ถ่ายวิดีโอด้วยกันเพื่อนบอกว่า yeah ใช่ใช่ไม่เป็นไรทำทำวิดีโอด้วยกันได้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันไม่ใช่เหมือน เหมือนแบบนั้นนะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทุกคนคิดว่าทำไมคุณอยากทำวิดีโอมันมันแปลกนะมันไม่ธรรมดา ไปทำงานดีกว่า และ อันนี้เป็นแบบสำหรับผมผมที่สวิตเซอร์แลนด์ผมไม่สามารถ ทำงานแบบ ทำงานสิ่งที่ผมผมชอบถ่ายวิดีโอผมผมหวังว่าคุณเข้าใจมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับผม ในภาษาไทยนะครับถ้าคุณไม่เข้าใจลงในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมพยายามอธิบายนะครับโอเคแต่ตัวนี้ผม อยากบอกสิ่งที่ผมชอบ มาก ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันก็มันไม่ใช่ ทุกอย่างเป็นแบบไม่ดี สิ่งที่ผมชอบคือ ก็ทุกคนมีบ้านไม่ไม่มีใครไร้บ้านทุกคนมีบ้านทุกคนมีอาหารรัฐบาลของเรา เอ่อค่อนข้างดีนะดูแลประชาชนและสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ธรรมชาติมันมีภูเขาที่สวยมากมีทะเลสาบที่สะอาดอากาศดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมผมชอบมากนะมัน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่แค่แค่แย่นะแต่ผมแค่อยากอธิบายถ้า คุณคิดเกี่ยวกับย้ายไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คุณต้องระวังนะเพราะว่ามันไม่เหมือนที่คุณอาจจะคิด ผมคุยกับหลายคนที่ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จากประเทศไทย และ แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยที่ผมคุย ด้วยกัน บอกว่าเขาไม่ค่อยรู้สึก ดีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์รู้สึกเหงาและรู้สึกแบบ หดหู่สิ่งที่ผมก็สังเกตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถ้าคุณไปข้างนอกและคุณมองมองตาของคนอื่น ทุกคนเครียดมากและแค่คิดเกี่ยวกับตัวเองอ๋อผมผมผมเครียดมากผมต้องเรียนหนังสือผมต้อง ทำงานผมต้องเอ่อผมผมมีหลายสิ่งให้ทำผมไม่มี เอ่อเวลาฟรีนะครับผมไม่มีเวลาที่ผมใช้กับเพื่อนหรือหรือครอบครัว ทุกคนเครียดมากเลยและนี้ก็เป็น สิ่งที่ทำให้หลายคนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์รู้สึกหดหู่และหลังจากนั้นมีความคิดเกี่ยวกับฆ่าตัวตายนะครับโอเคทุกคนอันนี้เป็นแค่ผมแค่อยากแชร์ความคิดเกี่ยวกับ เหตุผลที่ผมออกประเทศสวิตเซอร์แลนด์และ อาจจะผมอยากแนะนำให้ ไม่คิดแบบนั้น แบบอ่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ ดีมากเลยทุกอย่างดีชีวิตดี ถ้าคุณคุยกับคนไทยที่ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คุณอาจจะสังเกตว่าหลายคน ไม่ได้ชอบ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เท่าไหร่ถ้าคุณอยู่ที่นี่ปกติโอเค ผมหวังว่าคุณชอบคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ไม่ค่อยสนุกนะ แต่ผมแค่อยาก แบ่งปันความคิดของส่วนตัวนะครับ และผมก็หวังว่า คุณเข้าใจเพราะว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผม อธิบายในภาษาไทยนะครับ โอเค คลิปหน้าเป็นคลิปที่สนุกอีกครั้ง ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องที่ ซีเรียสนะครับ โอเค เจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ